สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณคลิปนี้เป็นคลิป random ถ้าผ่านไปอยู่หน้าฟีดของใครนี่จะเป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณเท่านั้นจะผู้ติดตามหรือไม่ใช่ผู้ติดตามถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันคุณมีบุญสัมพันธ์กับพี่หมอน้ำหวานนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามารับชมและตั้งใจชมและดูให้จบมาดูกันว่าพลังงานอยากบอกอะไรกับคุณเพราะคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะดวงไม่ดีหรือคุณจะดวงเป็นอย่างไรอยู่แต่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณจะดวงดีนะก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะและตั้งใจชมนะคะพอเสร็จพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้เพื่อรับพลังงานดีๆก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้และแชร์เพื่อส่งพลังงานดีๆให้กับเจ้าของพลังงานของไพ่ชุดนี้มาดูกันเลยค่ะสำหรับไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วมาดูมากด ติดตามมาพูดคุยมาทักทายมาทำความรู้จักกันนะคะใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยนะเอาใบนี้ดีกว่าว้าวใบแรกได้ไพ่เดอะซันคือความโชคดี คุณจะหยิบจับทำสิ่งใดคุณจะประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆความสำเร็จโชคลาภก้อนโตได้เงินได้งานที่ดีเจอความรักที่ดีนะมาดูใบที่สองว้าวได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่อยู่อาศัยธุรกิจของคุณคุณทำสิ่งใดอยู่บอกเลยว่าสำเร็จเห็นเงินเห็นทองเห็นกำไรโชคดีเรื่องการเงินมากๆนะคะมาดูใบที่สามกันนะคะ ว้าวเก้าเหรียญคาดหวังและปรารถนาสิ่งใดเงินก้อนโตเงินหลักล้านวางแผนการเงินรอคอยเงินก้อนใหญ่จะสำเร็จโอ้มีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินในเร็วๆนี้ถ้าคุณกำลังรอคอยเงินหรือปรารถนาเงินก้อนใหญ่คุณจะได้ดั่งหวังและใจคุณปรารถนาอย่างแน่นอนมาดูใบสุดท้ายใบที่สี่มาดูพลังงานกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นเช่นไร เอาใบนี้ดีกว่า แดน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  ว้าวความสำเร็จแห่งเหรียญว้าวเงินก้อนโตหลักล้านร้อยล้านพันล้านบางคนอาจจะแบบมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตได้หยิบจับเงินหลักล้านเลยทีเดียวอยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่คิวของคุณจะเป็นคิวที่เท่าไหร่แต่คุณจะมีโชคก้อนใหญ่ลาภลอยก้อนโตอย่างแน่นอนไพ่ออกมาดีแล้วว้าวมากทั้งสี่ใบนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอให้รับพลังงานดีๆนี้และให้คุณโชคดีมีแต่ความสำเร็จการเงินการงานมั่งคั่งร่ำรวยคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาให้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจนหล่นทับคุณให้มีแต่ความร่ำรวยหล่นทับคุณและคุณจะได้เป็นเศรษฐีนี้ มหาเศรษฐีในอนาคตอย่างแน่นอน ใครผ่านมาแล้ว พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็วันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย